วันนี้จะมาแนะนำการขอใบรับรองแพทย์นะครับ หรือว่าใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ทำกันยังไงนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยโอเคนะครับ เราเข้ามาใน หน้ามือถือของเรานะครับ ตอนนี้โอเค แล้วก็ อันดับแรกนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีแอปหมอพร้อมนะครับ ก็สามารถโหลดแอปมาก่อนได้นะครับ โหลดแอป จาก Play Store นะครับผม หมอพร้อมนะครับ นะใครที่ยังไม่มีแล้วก็สามารถโหลดมาก่อนนะครับ แต่ว่าผมมีแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมก็เปิดเข้าไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็แค่เราเข้าไปที่นี่นะครับ ตรงกลางนี่เลยนี่ เดี๋ยวเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นเดี๋ยวผม วงให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะกดไปที่เอกสารรับรองทางการแพทย์นะครับ เดี๋ยวนะ โอเค กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกตรงข้างบนนะครับ ใบรับรองการฉีดวัคซีน นี่ กดเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ของเราก็จะมีประวัติ การฉีดนะครับ ก็สามารถปริ้นออกไปรับรองได้เลยนะครับ ถ้าที่ไหนต้องการ เวลาเราจะไปเที่ยวหรือไปที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะขอปิดข้อมูลส่วนตัวของผมไว้เล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่จะปริ้นก็สามารถแคปหน้าจอไปปริ้นได้เลยนะครับ ง่ายๆครับผม ก็ใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถ บอกมาตามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ